ครับตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวนะครับกำลังจะชิม กิน กะละแมสุรินทร์นะครับ รสชาติกะละแมสุรินทร์ ลองดูว่าอร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าครับกะละแมสุรินทร์
โอ้ อร่อยมาก
อร่อย อร่อยเนาะ
กรอบหน้าได้อะค่ะ
<laughs> อร่อยมากกะละแมสุรินทร์
นิดนึงนะคะ
แต่ตอนนี้ก็จะเข้าไปตรงนะครับ ศูนย์แสดง ช้างนะครับ คชศึกษา
แอลกอฮอล์นะคะเรียบร้อย
เนาะแอลกอฮอล์ด้วย เข้าไปแล้วครับตอนนี้
พี่คนขับคันไหน เดี๋ยวมันรถผมก่อนก็ได้ สบายดีนะครับ
เข้าไปดูนะครับ
พี่ไม่อยู่เคสโก้แล้วใครอยู่ไหนบ้างเนี่ย
ตอนนี้เข้าไปที่คชศึกษานะครับ ไปดู แสดงช้างนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นก็มาซื้อบัตรก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เราซื้อไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ไปครับ ไปกันครับไปกัน ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ ที่แสดงช้างที่ หมู่บ้านช้างนะครับ ยังไง เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันข้างใน โอ้กำลังบักแตงโมอยู่ข้างในพี่น้องเลย ห้องน้ำมาเขาได้ครับ นี่ครับ มาเห็นก็เห็นช้างครับอุ้ย อันนี้ ทำอะไรครับ สงสัยจิ้งจ่องนะครับจิ้งจ่องยะ ยะ นี่ ก็เดินเข้าไปละ ไปแล้วครับตอนนี้
อยู่สองจังหวัด
อันนี้ก็ขาย วัตถุมงคลครับ โอ้ สงสัยกำลังวาดรูปว่าตอนนี้เนาะ อ๋อครับตอนนี้ก็ ท่องเที่ยวก็ จะมาดูช้างกันครับ จากบุรีรัมย์แล้วก็ จากสายการบินด้วยจากบุรีรัมย์เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับตอนแรกนึกมาจากต่างประเทศเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
เป็นคนไทย
โอ้ นึกว่าเป็นลูกครึ่ง เคยมาอยู่ใช่ไหมครับ
เคยมาตอนเด็กๆมากค่ะแต่อันนี้นานมากเราไม่ได้มา
อ๋อ อ๋อ ดูเลยครับตอนนี้ก็ เข้ามาแล้ว แสดงช้าง นี่จังหวัดสุรินทร์ครับบ้านกระโพ บ้านตำบลกระโพครับบ้านตากลางครับ วันนี้ก็มี คุณใหม่จากอบจนะครับมาต้อนรับนะครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาดีเหมือนเดิมครับกว่าเดิมอีกครับ นี่ก็กำลังแสดงเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็ จะตัดเข้าไปสู่การแสดง นะครับ